สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ มาเด้อนะคะ คลิปนี้เราก็มานั่งนะคะ ยินดีกับคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางออกมาอีกแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนะคะ เหลืออีก1วันเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาดูข้าวงามอีกแล้วนะคะ ท้องฟ้าท้องฟ้าเหมาะกับท้องฟ้านะคะ ทำอะไรดีเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงวันเก่าๆเนาะ วันอะไรเนาะ มาฟังเพลงฟังรำกันดีกว่าเนาะ ฟังเพลงฟังรำอะไร รำเป็นแต่ของผู้ชายเนาะ ผู้หญิงรำไม่เป็นนะคะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ บุหรี่พ่นออกแล้วลมทั้งก็เลยหาย เสียดายเด้ความรักอยากสูดเอาคืนใด หายไปเลือนไปจอยไปวอยวอยบ่ได้กลิ่น เปรียบคือความรักสิ้นบ่มีหงดอกอวยหลัง นั่งสูบแล้วสูบเล่ายามนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยามวนนั้น เมื่อเจอปัญหา หมดปัญญานั่งอุราคนไว้ พยุงหัวใจอันที่โทรมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่ เหมือนคนไม่มีดวงกะจิตกะใจ แทบลืมหายใจ หนอคนยากคนที่จาก คงไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ่งผมรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจเถิดหนอทรมาน ควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรัก คิดไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญ ควันไฟรักนอนอยู่ก็ไม่นาน รักหวานหวานต้องมาคมเพราะลมโปรย มาถึงช่วงถึงความป่าชัยใดคิดพ้อความเก่า มาถึงช่วงถึงความป่าชัยใดคิดพ้อความเก่า คิดหลายเทื่อบ่เว้า แน่นใส่ใจ คิดไว้ผูกสูบบุหรี่ติดมิตรติดนิสัยมานาน พออยากเซาหลายครั้ง ความผิดหวังเสียผู้หญิงคนนี้เคยสูบสาดีๆ ก็สิเปิดสินาย ความรักกายจากแล้วยาก็ต้องปล่อยไหล ตั้งใจสุดท้าย แต่สิ่งที่หมายก็ยังมาไกลห่าง คิดไปปวดหัวใจไม่สาง ยังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควันบุรี มวลสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหา แฟนเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อแฟนลา เหมือนควัน จาง คือคนมันเหลือเพียงลาง คือคนมันเหลือเพียงลางใจเลื่อนล้าง หมดบุรีหมดคนเหลือผลนิดน้อยใจน้อยแห่งพะวงนางตรงลงนอคนเห็นใจเหลือความหวังเป็นใจเอาไว้มาคือควันไฟที่จางแล้ว นั่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเนาะ ดูแต่ต้นข้าวนะคะฟังแต่เขียนเขียดชะแอะร้องเนาะ แล้วก็มาร้องเพลงกันบ้างเนาะสักเพลงก็ยังดีนะคะถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะก็ร้องไปนะคะ เข้ากับบรรยากาศนะคะไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำนะคะมาที่ ทำนะคะฟัง เพลงนะคะฟังลำเนาะ รำเป็นแต่ผู้ชายเนาะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวแม่บุญถินก็จะมารำให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ หลังจากที่นะคะเหตุการณ์นะคะของตอนนี้ คุณลุงก็ออกมาจากศาลแล้วนะคะเมื่อกี้เห็นเขามอบช่อดอกไม้ให้แล้วนะคะก็ เป็นความสุขความเจริญที่ได้เห็นเนาะ เราถ้าอยู่ทางนี้นะคะเราก็ส่งกำลังใจนะคะไปให้คุณลุงคุณป้านะคะ ที่ศาลมุกดาหารเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ